Plus เราจะเห็นชัดว่าในประกายตาของแม่ค้าหรืออะไรพวกนี้เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าบุคคลที่อยู่ในโครงข่ายนี้ประมาณ สี่สิบ ล้านคน และมีเศรษฐกิจขนาดเล็กเป็นแม่ค้าเป็นอะไรพวกนี้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคน เห็นชัดที่ผ่านมาว่าเกิดประโยชน์มากนะครับ ในเรื่องนี้ผมอยากจะเรียนว่าผมเองก่อนที่นโยบายนี้จะออกเนี่ยช่างตัดผมของผมนี่เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาบอกว่า เนี่ยแม่บ้านเนี่ยรอว่าจะจะทำผมรอจ่ายคนละครึ่ง คือมันลงลึกไปถึงแม้แต่ช่างทำผม นโยบายนี้เป็น
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ละหนึ่งนาทีนะครับขอเชิญพรรคแรกเลยครับออตอบคำถามเรื่องของ พรรคของท่านนะครับมีแนวทางอย่างไรใน ในการกระตุ้นการลงทุนนะครับในการเพิ่มรายได้ของประเทศเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจมหภาคและทำอย่างไรผลการเติบโตดังกล่าวถูกกระจายไปถึงคนรากหญ้าแรงงานซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศโดยเฉพาะประเด็นค่าแรงความมั่นคงและเศรษฐกิจครับ
การโต้แย้งนี่คือพอพรรคไหนพูดเสร็จเราสามารถโต้ได้ตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับแต่หนึ่งนาทีนะครับอขอเชิญครับพรรคแรกเชิญเลยครับคุณนิกรจำนงเชิญครับ
ครับ ในนามของพรรคภูมิใจไทยนะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ผมครั้งที่สองแล้วมาที่นี่ ผมจะพูด คำถามเนี่ยผมจะตอบกลับจากหลังไปหน้า คือผมจะเริ่มตั้งแต่รากหญ้าก่อนคำถามเนี่ยมาแต่มหาภาคไปสู่รากหญ้าแต่ผมจะตอบว่าความสำคัญของเราเนี่ยเราจะเริ่มที่รากหญ้าก่อน ก็คือว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากข้างล่าง หลักการก็คือว่าขณะนี้คงเห็นชัดว่าท่านนายกอนุทินไปที่ตลาดไหนเนี่ยจะมีเสียงเรียกร้องเรื่อง plus นะครับ เกี่ยวกับเรื่องคนละครึ่ง plus เราจะเห็นชัดว่าในประกายตาของแม่ค้าหรืออะไรพวกนี้เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าบุคคลที่อยู่ในโครงข่ายนี้ประมาณ สี่สิบ ล้านคน และมีเศรษฐกิจขนาดเล็กเป็นแม่ค้าเป็นอะไรพวกนี้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคน เห็นชัดที่ผ่านมาว่าเกิดประโยชน์มากนะครับในเรื่องนี้ผมอยากจะเรียนว่าผมเองก่อนที่นโยบายนี้จะออกเนี่ยช่างตัดผมของผมนี่เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาบอกว่า เนี่ย แม่บ้านเนี่ยรอว่าจะจะทำผมรอจ่ายคนละครึ่ง คือมันลงลึกไปถึงแม้แต่ช่างทำผม นโยบายนี้เป็นนโยบายที่ดีมาก เรื่องนี้เราจะยืนไว้นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ นโยบายที่เราจะดูตรงนี้เราต้องยิงให้ถูกเป้าตอนนี้เป้าเราเห็นชัดแล้ว ประเด็นหลังจากโควิดมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องคนจนใหม่เนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดเรื่องเรื่องเกี่ยวกับว่าใครบ้างที่อยู่ในบัตรสวัสดิการเนี่ยต้องมาลื้อใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อจะจูนใหม่ภายในระยะเวลาโดยเร็วเนี่ยว่าเพราะคนจนใหม่เนี่ยตอนนี้เขาไม่รับสิทธิ์เราไปเอาตามเดิมยังไม่ได้ มันเปลี่ยนไป อันต่อมาก็คือว่าในการช่วยเหลือเนี่ยบางทีเราช่วยเป็นเงินส่วนหนึ่ง แต่ว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายก็ช่วยได้ หลักการเรื่องที่ค่าไฟเนี่ยนะครับลดลงเนี่ยนะครับ เป็นเป็นเป็นหลักนะครับค่าไฟให้ลดลงมาเพราะค่าใช้จ่ายตอนนี้ยี่สิบเก้าล้านครัวเรือนเนี่ยนะครับใช้ไฟอยู่ไม่ถึง สองร้อยหน่วยที่ต่ำกว่าสองร้อยหน่วยเนี่ยเราจะลดให้นะครับในส่วนนั้นก็เท่ากับเป็นการช่วยรากหญ้า ส่วนตรงกลางเองเนี่ยเรื่องแรงงานที่พิธีกรถามเมื่อกี้เรื่องแรงงานเองเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเป็นเหรียญสองด้านที่ขบกันอยู่แล้วขึ้นแรงงานปั๊บไปทำลาย เอส เอ็ม อี เพราะว่า เอส เอ็ม อี ค่าแรงขึ้นเขาก็ทานไม่ไหวดังนั้นเนี่ยเราจะขึ้นแรงงานเป็นลักษณะแบบ plus ก็คือว่าช่วยนะครับแล้วก็แต่ว่าสำหรับ เอส เอ็ม อี เนี่ยเราช่วยเรื่องภาษีเรื่องอะไรแบบนี้คือให้แรงงานขึ้นไม่งั้นมันจะยันกันเองขึ้นก็ก็ตรงนี้กระทบนั่นเป็นเรื่องที่สองส่วนที่สามเนี่ยผมอยากจะเรียนว่า เราต้องคิดให้มันกว้างนี้ไปถึงมหภาคที่ท่านพูดถึงอยู่แล้วพิธีกรพูดถึงก็คือมหภาคตรงนี้เราต้องคิดให้เลยไปว่าหลักการ ความยั่งยืนของเราพลังของเราอยู่ที่ไหนนะครับหลักการที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าเรามีเราจะเห็นว่าเราใช้ จี ดี พี สามเปอร์เซ็นต์ plus ถึงสิบอย่างคือในประเทศไทยเนี่ยเราจะไปจี้เอาธุรกิจอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ไม่ได้มันต้องเล็งไปที่ตรงนู้นด้วยผู้สูงอายุบ้างอะไรบ้างเพื่อจะเพิ่มเข้ามายกระดับขึ้นมาทั้งหมดนะครับและที่สำคัญเนี่ยเราต้องมองจุดแข็งของเราออกเราประกาศนโยบาย economy green economy แล้วนะครับ
โอเคครับ หมดเวลาแล้วใช่ไหมครับคือตอนนี้มอนิเตอร์เรามีปัญหานิดหน่อยถ้าอยู่ข้างล่างจะงงๆนะครับพอดีมอนิเตอร์มันไม่ติดนะครับแต่ว่าทีมงานข้างล่างแจ้งว่าหมดแล้วเหลือเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับทีมงานช่วยแจ้งด้วยครับเพราะตอนนี้มอนิเตอร์บนข้างบนใช้ไม่ได้
มองไม่เห็น
อ๋อโอเคโอเคครับงั้นหมดแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
เอาเอางั้นงั้นก็แค่นี้ก่อนครับขาดอีกนิดเดียวไม่เป็นไรครับ
ขอโทษทีนะครับพอดีมันติด โอเคครับงั้นแถมนิดนึงครับ จะ
แถมแถมนิดเดียวก็คือ
อ่าแถมนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้คลุกคลัก
บวกบวกก็ผมมองไม่เห็นเอ่อเอ่อเป็น green economy เป็นจุดแข็งเราและอีกที่สำคัญที่คุณคุณแต้มพูดไปก็คือว่าสินค้าเกษตรสำคัญมากเป็นยุทธปัจจัยของโลกนะครับเราจะมีการใช้ barter trade ในในกับประเทศต่างๆก็มีทั้งเท่านี้ครับ